สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับช่องเดือนกินเที่ยวอีกแล้วค่ะ เมื่อนี้สาวอ้วนค่ะ มาออกรถ PCX ค่ะ สีแดงค่ะ เป็นของขวัญปีใหม่ให้เจ้าของค่ะ ต้อนรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เป็นของขวัญเป็นรถในฝันของสาวอ้วนค่ะ อยากมีรถมอไซค์ PCX ค่ะ แต่ถามว่ามีหลายรุ่นหลายยี่ห้อแล้วหรือเปล่า มอไซค์มีหลายคันแล้วค่ะ แต่คันนี้เป็นรถในฝันเนาะค่ะ เราก็เลยซื้อให้เจ้าของค่ะ ไว้ขี่ไปตลาดตะลีค่ะ ขี่ไปธุระค่ะ ตอนนี้ก็
เสียบได้เลยไม่ต้องหาตัวมาชุบเหมือนเหมือนรถใหญ่ใช่ไหม
อ่านายช่างค่ะกำลังแนะนำเราอยู่นะคะ
แค่ตัวไอ้ที่เสียบของ
ว่า
สายได้เลย
รถใช้งานยังไงอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนมากมันเป็นใช้ระบบไฟฟ้าไหมคะ เราก็บ่เคยได้ใช้เนาะค่ะ ส่วนมากก็สิหมุนกุญแจแล้วก็สตาร์ตก็ไปเลยจั่งซี้น่ะค่ะ แต่ว่าของ PCX น่ะค่ะ เพิ่นจะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งเบิดค่ะ สังเกตหน้าสาวอ้วนค่ะ อ่า มีความแบบงงเล็กน้อยค่ะ จั่งใดน้อขับได้บ่น้อ บ่แม่นสิซื้อได้ซื้อไปจอดบ่คะ เอาค่ะ เพิ่นก็ลองค่ะ นู่นนี่นั่น เปิดถังน้ำมันให้เบิ่งก็ตอดเหงาไปค่ะ จักรู้บ่รู้ แต่ที่รู้คือ ใต้เบาะแหมค่ะ ใหญ่มาก กว้างมากค่ะ บรรจุของได้หลายแรงค่ะ อะ จั่งใดน้อบัดนี้ เอา จั่งใด เอาถามนั่นถามนี่ อ่ะ ถ่ายรูปค่ะ เมื่อช่างเพิ่นอธิบายเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปค่ะ ส่งมอบรถเนาะค่ะ จั่งใดน้อบัดนี้ ไปบ้านได้บ่น้อค่ะ เอาลองเบิ่งค่ะ อ่า ย่างสำรวจแล้วหนึ่งค่ะ พร้อมแล้วค่ะ ขึ้นแล้วค่ะ พร้อมสิเดินทางแล้วเดะนี่ เอาก่อนเดินทางก็ถ่ายรูปอีกหนึ่งกลุ่มค่ะ ถ่ายรูปโดยคุณสาของเราค่ะ คุณสามีของเรานะคะ ไปได้บ่น้อค่ะบัดนี้ เอาใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้ว
ตีข้าวนะ
พร้อมแล้วค่ะ เดินทางได้ ไปเลยค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะ ขนเงินขนทองค่ะ สวัสดี